สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แทบกลั้นน้ำตาไม่ไหว หลังรู้สาเหตุ ภาพหนุ่มนั่งร้องไห้หน้าร้านโทรศัพท์ เจ้าของร้านโทรศัพท์ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราว ภาพหนุ่มนั่งร้องไห้หน้าร้านตนงานนี้ชาวเน็ตขอชื่นชมสุดยอดหัวใจ ขอชื่นชมหัวใจผู้โพสต์จริงๆ สำหรับโพสต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์ได้โพสต์ภาพชายคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ที่หน้าร้านของตนระบุว่า มีลูกค้าเอามือถือมาขายที่หน้าร้านบอกว่าร้านอื่นไม่รับเลย พอเช็คเครื่องดูเป็นเครื่องรายเดือน ซึ่งราคามันจะได้ไม่เยอะ ก็ได้แจ้งลูกค้าไป ได้ครับพี่ เอาครับ ผมหาค่านมลูก ผู้สะอื้นทั้งน้ำตา พอเห็นแบบนี้แล้วก็อดสงสารไม่ได้ นึกถึงตอนที่ไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆ แล้วยิ่งมีลูก ค่าใช้จ่ายยิ่งสูงขึ้นมากกว่าเดิม แต่ยังไงชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปแหละเนาะสู้ๆนะคะ หลังจากจ่ายค่ามือถือไป เราก็ให้แฟนช่วยเพิ่มอีกเท่าที่ช่วยไหว เขาขอบคุณและร้องไห้หนักกว่าเดิม พอเดินออกจากร้านไปก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างถนนสักพัก เปิดกล้องดูแล้วก็กลับไป กำลังกินขนมจีนอร่อยๆ ถึงกับต้องวางช้อนเลย กินต่อไม่ไหวจริงๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ